แก้งกอกนะพ่อแม่พี่น้องนะโอ้โห
ตึ๊ด
เขาละ ดีดาเหลือเกินแต่ละคนเนี่ย
มาแบบนี้สนุก
ดีดาเหลือเกิน
กว่า จะมารถกระบะมาแบบนี้ลุยลุย
โอ
ลุยลุ้ยอ่ะลุยลุย
โอ้ไม่สวยจังเลยวะ
น้ำตกสวยนะ
เออสวย
เห็นไหมเนี่ยมาอย่างเงี้ยน่าจะพามันตั้งนานแล้ว
เอออะไรนี่มัวแต่ไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นอยู่ อืมเดี๋ยวมันจะโอเคมันจะจับกว่านี้อีก <laughs> บรรยากาศนะครับผมบอยน้องบรรยากาศร่มรื่นร่มเย็นนะครับผม
โหถูกใจมากเลย
ต้นไม้ก็โอ้ยเขียวชอุ่มพุ่มสวัยนะพ่อน้องนะน้ำใสไหลเย็นนะจะบอกให้เย็นเยือกเลย สวยๆพ่อแม่น้อง
เพื่อนเขาก็จะไลฟ์สดได้ด้วย ได้ได้สดได้ด้วย แค่หลังบ้านช่วย โอ้ชอบมากเลยวันเนี่ย
ไปต่อค่ะ
ไลฟ์สดได้ด้วยนะ
ถ้าหน้าร้อนนะมาหน้าร้อนมาเล่นน้ำพี่นุ่งขาสั้นยังมา
บรรยากาศไม่ต้องห่วงนะครับผมพ่อแม่น้องนี่บรรยากาศไม่ต้องห่วงโอ้ย มาเล่นกันโอ้ยมาสนุกกันนะครับผม
ไหนได้ตรงไหนอะที่จะพาไปอะ
แล้วเดี๋ยวพาไป โขดหินทั้งหมดนะครับอยู่ฝั่งนู้นก็อุ้ยน้ำเยอะนะครับผมพ่อแม่น้องน้ำเยอะโขดหินเยอะ อือ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา สุดยอดนะครับต้นไม้ก็ใหญ่โตมโหฬารนะครับผมบอยมาน้องนะไม่ธรรมดานะ เย็นอย่าเยือกเยือกอย่าเย็นนะครับผมเย็นอย่าเยือก มาดู บรรยากาศนะครับผมบรรยากาศน้ำไหลเย็น ไม่ธรรมดาครับพ่อแม่พี่น้องน้ำไหลเย็นไม่ธรรมดา โอ้โห น้ำเยอะมากนะพ่อแม่พี่น้องน้ำเยอะมาก สวยที่สุดแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ สวยที่สุดแล้ว อ่าขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ เดี๋ยวจะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม พี่กิ๊กสตูดิโอด้วยนะครับผมแล้วก็บ่าวต้อยกกอกด้วยนะครับผมเพราะว่าจะได้ทำคลิป เด็ดๆแบบนี้มาอีกเรื่อยๆนะครับผมพ่อแม่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับ